เอาละครับ อยู่กับผมในรายการก้าวคุงกันอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็หายไปนานกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาเล่นเกมแบมบิสอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เกมตามนี้เลยนะครับ ผมก็เล่นมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเลยนะครับ ผมชื่อก้าวคุงในเกมเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมมาดูตัวละครที่ผมใช้นะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น พอดีว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ติดงานพิเศษ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย ผมขอไม่อธิบายอะไรมากนะครับ เรามาเล่นกันเลยอะพูดง่ายๆนะ เดี๋ยวผมขอเลื่อนอันนี้ไปก่อน มันเกะกะโอเค <laughs> ผมแพ้แล้วครับ อุ้ย โอ้โห มีทางให้ไปแล้วผมไม่ไปนะ มาดูซิว่าเพื่อนเราจะยังทำสำเร็จไหมนะครับ ก็ตอนนี้ผมชาร์จแบตอยู่นะครับ แล้วทำไมมันแหลกแบบนี้วะ งงไหมงง ลองดูอีกสักตาหนึ่งนะครับ เพื่อนเรา2ดาว แต่ไม่ใช่เพื่อนเราจริงๆนะในเกมนะครับ เสียสละชีวิตเพื่ออะไรเอ่ย เฮ้ยนี่มันอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวมัน ตอนนี้ต้องรีบหน่อยละโอเคเดี๋ยวผมดูก่อนรู้แล้ว <laughs> ว้ายไอ้สัส <laughs> เมื่อตะกี้บางคนตกใจนะครับว่าผมตายได้เรื่องอะไร เพราะมันมีระเบิดระยะไกลนะครับ ผมจะทำให้ถึง5เร็วๆนะ5คะแนนอ่ะโยโยโยวันนี้ก็เป็นวันเกิดน้องไม่แท้ของผมนะครับ ชื่อน้องน้ำมนต์นะครับ ก็อวยพรให้น้องเลยนะครับ เอาไม่ใช่ยังไม่อวยพรก่อน เพราะยังไม่ได้ถึงเวลาวันเกิดเลยนะครับ โอเคผมตายแล้วนะครับ ตายแล้ว ใครอยากให้ผมทำอะไรคอมเมนต์มาใต้ description เลยนะครับ แต่เดี๋ยว EP หน้าผมจะทำเป็นเล่นเกม Cookie Run ด้วยนะ LL แพ้2ดาวนี่มันโหดอะ ตอนนี้ผมอยู่อันดับ2อยู่นะครับ ไทยก็ไม่แพ้หน้านะ อันดับ2ประเทศที่เหลือ อันดับ3อันดับ3กับ4นะครับ ก็ จะมีกิจกรรมนะครับแจกซากุชินะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้รู้ข่าวสารรายละเอียดอะไรทีก็ ไม่ต้องรู้อะไรเยอะหรอกครับ แค่ ทำตามกิจกรรมนะ กดเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวผม ทิ้งกิจกรรมไว้ใต้ description เลยนะ ผมจะเขียนว่ามีกิจกรรมยังไงบ้างอะไรแบบนี้นะ ผมก็อาจจะไม่ได้เทพนะครับ ผมก็อาจจะไม่ได้เทพอะไรนะ โอ้ย โอ้โหย กดดัน กดดันเลย เล่นอีกสักตาละกันนะครับ ใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับเพราะว่า แต่ อาจจะคุกกี้รันก็ได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะไปโหลดมานะครับถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรทำอยู่เหมือนกัน สู้มิตรแท้ แสนทุกข์ อ้าว <laughs> งงเด้งงเด้นะ ก็ พอก่อนละกันนะครับ อ้าวโฆษณาอีกแล้วนะครับ โฆษณาโฆษณา ก็เมื่อตะกี้เป็นโฆษณานะครับผมเลยตัดมาตอนนี้เลยนะกันนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ลาไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งหรือกดติดตาม จะมีกดให้อยู่นะครับ ก็นี่เลยนะครับ ตามนี้ผลงานของผมนะครับ มาดูกันเลย มีหลากหลายเกมนะครับผมไม่เล่นอยู่เกมเดียวนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ลาไปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายลาก่อน